วันนี้ครับผมนะครับณรงค์ วิมานะครับเกษตรอารมณ์ดีนะครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีทำดักลูกปลาจากขวดน้ำนะครับขนาด5หรือ6ลิตรนะครับขวดขนาดเด็กที่เห็นนะครับหรือจะเป็นขวดอะไรก็ได้นะครับขวดน้ำมันพืชก็ได้ที่มีขนาดใหญ่ๆแบบนี้ครับมาทำเป็นอุปกรณ์ดักปลาอีกทีนึงเพราะว่าผมทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จดีครับมันสามารถนะครับดักลูกปลาได้เยอะขนาดอย่างน้อยครึ่งกิโลนะครับถึง1กิโลเลยครับกลางคืนจะเป็นกุ้งฝอยครับใช้สูตรเดียวกันเลยครับใส่อาหารไว้ที่ก้นขวดของลูกข้างในนะครับเดี๋ยวจะไปแสดงวิธีทำข้างในอีกทีนึงนะครับ ติดตามกันนะครับ ที่จริง ขวดน้ำขนาด6ลิตรหรือ5ลิตรก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกครับมันจะมีหลายยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้ ใช้หัวแรงนะครับแบบนี้ เสียบไฟแล้วมันก็จะเจาะรูได้นะครับที่เว้นไว้เนี่ยก็คือจะต้องเปิดปากครับเพื่อจะเอาขวดลูกนี้ ไปไว้ข้างใน นะครับขวดลูกนี้คือขวดที่ จะใส่อาหารเข้าไปตรงด้านก้นขวดนะครับแต่มันต้องเอาเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะตัดขวดให้เหลือประมาณ นะ ส่วนหนึ่งเอาส่วนนี้แค่ตรงนี้ครับตัดไปประมาณเศษ1/3ออกนะฮะ ถ้าหากเอา ปากขวดตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ถอดฝาออกแล้วเข้าไปมันจะเล็กมากขวดน้ำได้ทุกยี่ห้อปากมันจะรูเท่ากันนะมันจะใหญ่กว่าฝาขวดน้ำอัดลม มันจะทำให้ปลาแล้วก็ตัดเอาปากเกลียวนี่ออกนะครับเอาไว้จะตรงขยักเนี่ยเพื่อล็อก เราก็ทำการเจาะครับ นี่ครับได้แล้วครับเนี่ยครับเข้าได้นะครับโอเคนะ เดี๋ยวจะขวดลูกนี้เข้าไปไว้ข้างในนะครับแต่ก่อนที่จะเอาเข้าไปข้างในเราต้องเจาะรูก่อนครับ เราก็จะเจาะรูสำหรับใส่ปากขวดนะเพื่อไปรอด้านในเลยเดี๋ยวเข้าด้านในมันจะเจาะไม่ได้ ที่จริงเจาะรูสูงอะครับมันก็จะอัดอาหารไม่ได้ครับมันจะเปลือง ครับที่จริงใช้แค่กำมือเดียวก็พอไม่ต้องใช้ความสูงของขวดมาก ครับตัดให้หมดเลยครับตัดให้เป็นรูปดาวอะดาวซ้อนๆกันเยอะๆครับ เดี๋ยวเวลาปากขวดใส่มันจะเห็นรูปแบบเองว่ามันจะล็อกปากขวดครับ เนี่ยครับ เพื่อเอาปากขวดยัดเข้าไปเงี้ยครับนะฮะ มันเริ่มเข้าแล้วครับนะฮะคือปากขวดนะแต่ปากขวดตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวปลอม เดี๋ยวเราจะเอาขวดปากขวดน้ำมาใส่ฮะตัวนี้ยัดให้ดูเฉยๆมันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวไปหาขวดมา ปากขวดนี้ยาวปลาจะเข้ายาก เราจะตัดปากออกไปส่วนหนึ่ง มันคมมากเลยนะ ต้องเอาออกครับ มันละลาย ครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะตัดสั้นแล้วครับ แต่งแล้วครับ เดี๋ยวจะปากขวดตัวนี้ยัดเข้าไปในขวดนี้แล้วเอาขวดตัวนี้ไปวัดที่ขวดนี้ครับมันจะอยู่แนวกงกันนะครับปากรูอยู่ตรงนี้ครับ ปลายมีดผมอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะชักออกแล้วมาแทงอยู่ตรงนี้ครับ ทำให้เป็นรูปดาวเลยครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเหมือนงาตะข้องครับ ตัวนี้เราต้องตัดออกนะครับ ไม่ต้องสวยงามก็ไม่เป็นไรครับให้มันเป็นรู เดี๋ยวเราจะล็อกด้วย cable tie เราก็มาลอง test ดูก่อนนะครับว่าจะ พอได้ไหมเพียงแต่จะจ่อเข้าไปนี่ครับถ้ายัดไปนะมันจะล็อกเลยครับรูใกล้เคียงแล้วจะดันเนี่ยเข้าได้แต่เข้าแล้วมันจะล็อกขอบเนี่ยครับ เราจะไม่ดันเข้าไปนะครับเราจะเอาขวดลูก ที่เราเตรียมไว้เนี่ยขวดลูกนี้ เอาเข้าไปด้านในก่อนครับ ตอนนี้เรายังหาจุดที่เราเจาะไม่เจอเลยอยู่ตรงนี้ นะครับ ปากขวดเนี่ย เราต้อง ครับยัดเข้าแล้ว เห็นไหมครับปากขวดยัดเข้าไปแล้วนะด้านนอกนะ แต่ขวดในเนี่ยจะเข้ายากหน่อยฮะ จะเป็นคลายล็อกนะครับเนี่ยไม่หลุดไปไหนแล้ว ฝานี่เจาะรูแล้วนะครับ ถ้าหากมันจะเป็นฟองอากาศอยู่ครับมันทำให้ขวดลอย เหลือส่วนสุดท้ายคือเย็บเนี่ยครับ เนี่ย ช่องที่เข้าเนี่ย เชือกร้อยเย็บปิดปากครับเหมือนเย็บผ้าครับ ตรงนี้ล็อกหมดแล้วปลาออกไม่ได้แล้ว นะ แต่เราจะเอาปลายเชือกไว้มัดนะ มัดกระหลักมัดกับกิ่งไม้อะไรก็ได้กันมันหลุดไป นี่ครับเสร็จแล้วตรงนี้อาจจะดูไม่สวยงามพอร้อยก็แค่ปิดปากเฉยๆนะ ปิดรอยที่เจาะปลาไม่สามารถกระทุ้งออกได้แล้วครับแค่นี้เวลาเลิกใช้ก็ล้างน้ำให้สะอาดครับมันจะใสอยู่อย่างนี้ครับถ้าขุ่นมากๆปลาจะไม่ค่อยติดครับเวลาปลาเข้าเนี่ยมันจะขึ้นบนขึ้นบนหมดครับเพราะว่าอาหารเขาจะอยู่ในนี้ครับไม่ไปไหนเลยฮะ อยู่ที่ฐานของขวดลูกเล็ก โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงเหยื่อ ดักปลาเล็กปลาน้อยกันนะครับอันนี้เป็น ลูกลำนะครับลำละเอียดนะครับแช่น้ำแล้วก็เอาหัวเชื้อตกปลาครับหมักไว้หมักทิ้งไว้ 2-3 วันนะครับมันจะเกิดขึ้นราลักษณะนี้เขาเรียกหมักเหยื่อนะครับข้างในก็ยังเป็นเนื้อลำละเอียดอยู่ อันนี้เป็นลำละเอียดธรรมดานี่เองไม่ต้องคั่วก็ได้แล้วก็จะค้าวเป็นของใหม่เลยครับจะให้มันหอมลำละเอียดล้วนๆครับทำเหยื่อ แล้วก็ เอาให้มันเข้ากันก็ฉุนๆนะฮะหมักแล้วมันก็จะมีกลิ่นเหมือนบูดเปรี้ยวอะนะครับตกปลาก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะเป็นของใหม่ๆลงไปในปลาก็เหมือนมันระแวงอะ พอขาวเสร็จแล้วมันจะปั้นได้ นะครับ ต้องไม่เละจนเกินไป นะครับ ยัดเข้าไปฮะ พอยัดเข้าไปแล้วเราก็กดลงล่างเดี๋ยวใส่ไปอีกสัก 2-3 ก้อนก็จะเต็มฐานขวด นะครับแล้วก็กดลง ยัดเข้าไปใช้ปลายนิ้วเข้าไปนิ้วเดียวแล้วครับกดลงที่ฐานขวดจนแน่นเลยฮะกดให้แน่นเลยแต่ด้านไม่ให้ล้นนะฮะไม่ให้ขวางทางเข้า แค่เสมอปากขวดที่ทางเข้านี่ครับ มันจะเสมอปากขวดที่ทางเข้าอะปลาจะเข้าไปกินแล้วก็ สัญชาตญาณเนี่ยจะไม่เลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ได้นะแต่จะเข้ามาถอยหลัง แต่นี้เลี้ยวขวาไม่ได้เขาจะเลี้ยวแล้วก็ขึ้นบนขึ้นบนก็จะพุ่งออกรูขวดทางด้านบนก่อนที่เรา จะดักลงไป เนาะ นี่เอาเหล็กนี้มาให้ดูมันจะมีเหล็กอยู่เหล็กลูก นะปักในลักษณะนี้ฮะ แล้วก็จิ้มลงดิน นี้เพื่อไม่ให้ขวดเนี่ย แกว่งไกวฮะจะอยู่นิ่งๆถ้าหากขวดแกว่งไกวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้าครับปลาใช้ก้อนอิฐก้อนหินนะครับมัดแล้วก็ถ่วง ยึดขวดก็ให้นิ่งเลยครับเพราะว่าในแม่น้ำเนี่ยคลื่นเรือมันจะแรงกลางคืนเนี่ยถ้ามีกุ้งฝอยเป็นกุ้งฝอยล้วนๆเลยครับปลาเกล็ดเนี่ยเขาจะไม่เข้ากลางคืนนะแต่ส่วนที่เราจะดักตอนนี้จะเป็นปลาชุดนี้จะเป็นตะเพียนทรายตะเพียนขาว ปลาตะพากนะครับตัวเล็กๆดักไว้ปล่อยบ่อเลี้ยงได้ครับผมไม่ได้คิดว่าจะต้องไปทำลายลูกปลานะครับปลาที่เข้าไปเนี่ยเป็นปลาขนาดเล็กอย่างปลาซิวเงี้ยเป็นปลาขนาดเล็กครับมันไม่ได้เข้าถึงขนาดจนเสียความสมดุลของธรรมชาตินะครับเราดักลูกปลามาปล่อยบ่อก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับแต่ถ้าหากเป็นตะเพียนทรายเนี่ยตัวเขาจะเล็กอยู่แล้วครับเป็นปลาลูกเหยื่อครับถึงเอามาปล่อยไว้ยังไงก็ไม่โตครับเราก็ดักมาทำปลาเค็มเล็กหรือจะทำเป็นเหยื่อลูกปลาใหญ่ก็ได้เพราะผมมีอาชีพหาปลานะครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ต้องหากินหาอยู่ครับ เนี่ยครับหินถ่วงนะครับ เดี๋ยวจะจับปักให้ดูด้านบนก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลงไปก็ได้นะครับทำให้ดูนะครับรูเขาจะมีอยู่นี่ฮะหลังขวดนะฮะ แล้วก็ทะลุข้างล่าง นะครับ นี่ครับจะดักไว้ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะล่นได้นะล่นนะครับจะถ่วงให้ขวดมันนิ่งอยู่แบบนี้เลยนะครับถ้าน้ำไหลมาจากด้านนี้ครับ ทางด้านเหนือน้ำนะครับไหลลงมานะครับทิศใต้นะครับ ปลาก็จะเข้าตรงช่องนี้ครับ แล้วก็พุ่งขึ้นบนและน้ำที่ไหลเข้าเนี่ยทุกด้านเนี่ย เขาเหมือนกับว่าจะมีรูทางออกนะครับปลาก็จะวนเลาะอยู่แถวนี้ไม่ออกทางเก่าเคยทำสูงสุดได้กิโลกว่ามันตายคาขวดเลยครับเข้าเยอะมากถ้าหากว่าเป็นปลาซิวแก้วปลาซิวแก้วนี่เขาจะอยู่น้ำตื้นมากเลยครับอยู่ผิวๆน้ำ ให้ดักลักษณะนี้ แบบนี้ครับปลาเขาจะอยู่ด้านบนนะครับสลับกันเลยนะคืออันนี้ดักปลาซิวแก้วถ้าหากปลาซิวแก้วเยอะเห็นรอยเยอะเนี่ยปั๊บดักนี้พอปลาซิวแก้วเขาเลี้ยวเขาก็จะลงล่างลงล่างลงล่าง ธรรมชาติของปลาซิวแก้วเขาจะอยู่ผิวน้ำแล้วเขาก็จะวนหาทางออกอยู่ทางด้านไหนไม่มีสิทธิ์ออกทางเก่าเลย ตรงแนวที่ผมจะไปมันเป็นดานครับตรงเนี้ยครับ เราก็คิดว่าลูกปลามันน่าจะอยู่กับแนวดานครับเวลาทอดแหมันติดดี ตรงนี้เป็นโซนที่ดีมากนะครับลูกปลาเนี่ยชอบมากก็คือแนวหินถ้าเป็นทรายพื้นเรียบๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เป็นแนวกรวดหินนะครับเป็นดินดานเนี่ยลูกปลาเล็กก็จะชอบอยู่นะครับครับตรงนี้โซนได้เลยข้างล่างเป็นดานหมดเลยครับน้ำไหลด้วย ยิ่งน้ำไหลแรงยิ่งติดดีครับ ตรงนี้เป็นทรายๆกรวดๆปลาชนิดนี้มันหายใจด้วยเหงือกไม่ได้ขึ้นหายใจเหมือนปลาหมอปลาช่อนนะ จมน้ำก็ไม่ตายนะครับเห็นไหม อันนี้ลงไปแล้วก้อนหนึ่งนะครับหินแล้วก็จะถ่วงซ้ำไปอีกก้อนหนึ่ง ครับให้มันนิ่ง นะครับขวดนิ่งมากครับขึ้นเรือมาไม่ไปไหนครับเห็นไหมครับ น้ำไหลไปทางนี้ครับ ทางเข้าอยู่ทางด้านทิศท้ายน้ำ ครับเพราะว่าปลาธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะวิ่งหันหัวสู้น้ำครับไม่ได้กินเหยื่อแล้วก็เข้าเลยแต่ถ้าหากว่าเอาปากค้างเข้าไว้เหนือน้ำเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยแทบไม่ติดสักตัวเลยเขาจะวิ่งตามกินเหยื่อแล้วก็ได้กินเหยื่อแล้วก็เข้าเลยแล้วก็ขึ้นบนเลยถ้าปลาเยอะเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวันพอแล้วแน่นขวดแล้ว ครับ โอ้โหดานเยอะตรงนี้เจ็บเท้าเลยครับ นะน้ำไหลเห็นไหมครับ นี่ครับระดับน้ำเข้าใกล้เคียงกับลูกเมื่อกี้เลยครับ ดักจนชำนาญแล้วก็เลือกได้ครับอันนี้ไม่ต้องตอกมากเป็นทราย แต่ก็มีหินอยู่ข้างล่าง ครับ เราก็เอา เชือกมัดเข้ากับตูดเบ็ดให้มันลูดได้ครับ สวมหลัก แล้วก็ลูดลงกดทับไปเลย ครับ ป้องกันเรือครับเรือหาปลาคลื่นเขาจะแรงนะมันจะทำให้ลูกเรา หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ โอเคเอาหินดังบังไว้ก้อนหนึ่ง ครับ ที่จริง บ่ายๆเย็นๆน่าจะได้ปลานะครับ เดี๋ยว อาจจะเป็นช่วงเย็นเราจะมาดูกันนะครับ แล้วอาหารที่เหลืออยู่จะค้างคืนไปเก็บพรุ่งนี้เช้าจะได้2ชุดครับผม อันนี้เป็นบ่อปลาของเพื่อน ครับผมเป็นคนดูแลอยู่มาให้อาหารทุกเช้าครับลูกปลาที่ดักมาได้อะดักในขวดมาก็มาปล่อยที่บ่อนี้ครับส่วนใหญ่จะมีปลาตะเพียนกระแหทองมีปลายี่สกที่ประมงให้นะครับแล้วก็มีปลาบึกปลาสวายถ้าเห็นขึ้นตัวใหญ่มากเลยนะตรงนู้นที่ตกเนี่ยปลาอื่นจะกินไม่ค่อยทันปลานิลเยอะมากครับจะคัดเอาไซส์ใหญ่ไปกินปิ้งสัก 2-3 ตัวกินข้าวกลางวันกันนะครับเดี๋ยวจะลองตกตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูติดตามกันนะครับเหยื่อเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราไปใส่ปลาใช่ไหมใส่ขวดมันเหลืออยู่นะเอาตรงนี้มาเลยจะเลือกเอาตัวใหญ่ตัวเล็กเราจะปล่อยมาดวลกันใครจะได้ก่อนกัน นั่นเอ้ยได้ก่อนผมอีก <laughs> เห็นไหมเห็นไหมไปแล้วเหยื่อผมหมด <laughs> โอ้โหฝีมือมากเห็นไหม โอ้โห นี่นี่นี่ฝีมือไหมนี่นี่โอ้โห โอ้ยนอโดนแซงน่าเกลียดมากเลยผม เวลาเอาขึ้นเอามือจุกรูไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันน้ำไหลออกครับ โอ้โหพอได้พอได้ได้ยินเสียง นะ ไม่ธรรมดา สิครับ ปลาติดดำเลยครับ